สมมติปิดไม่ลงเหรอ พี่ก็ดูมาหลายที่อ่ะ แล้ว Unilever มันต่างจากค่ายอื่นยังไงอ่ะ ให้ท่านดึงสคริปต์อะไรมาใช้ครับ ทำไม Unilever Network ถึงเริ่มต้นประเทศไทยประเทศแรกของโลกนะครับท่านก็พูดเลยนะครับว่า Unilever Network เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาประสบความสำเร็จมากระดับโลกอยู่แล้ว ติดหนึ่งในสองของผู้นำที่การที่ทำผลิตและจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลก ยอดขายต่อปี สอง ล้านล้านนะครับ สี่ร้อย กว่าตราสินค้า บริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ย เขาต้องโตต่อ นะครับ เพราะเนี่ยการโตต่อของเขาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าสินค้ามันมีทุกรายสินค้าแล้ว บางที Unilever อยากเพิ่มรายสินค้าก็ง่ายๆก็ไป take over เข้ามา อย่าง Best Food เนี่ยเราไป take over เข้ามานะครับ หรืออย่างจริงๆ สมัยก่อนเนี่ยเราชื่อว่า Lever Brothers จริงๆเราก็ยังไม่มียังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเป็น Unilever นะครับ แต่ว่ามันมี Uni Gagarin อีกที่หนึ่งเพราะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดการผนวกกันระหว่าง Lever Brothers กับ Uni Gagarin เนาะ Lever Brothers คืออังกฤษ Uni Gagarin คือเนเธอร์แลนด์นะครับประเด็นอยู่ตรงนี้นะครับ พอเขาต้องการโตต่อเนี่ยนะครับ เขาก็ทำการศึกษาแล้วว่าแล้วจะจับธุรกิจอะไร ตอนนั้นเนี่ยก็มีคนศึกษาเยอะนะครับหนึ่งมีคนเสนอในเรื่องของ laundry เพราะเราทำพวก Beats Omo พวกนี้นะเราก็นึกว่าเราจะชำนาญทางด้านนี้ ถ้าต้องย้อนกลับไปประมาณ สิบ ปีที่แล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าในส่วนของเอ่อ laundry เนี่ย มันไม่โตมากพอ ถัดมาก็มีคนเสนอ frozen food delivery ทางฝั่งยุโรปฮิตมากเลย อาหารแช่แข็งนะครับ ส่งออกเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยก็พบว่าก็ไม่โตมากพอ ก็มีทีมวิจัยทีมหนึ่งนะครับ ศึกษา direct sale นี่แหละ ธุรกิจขายตรงนี่แหละ แล้วก็ตกใจนะครับว่ามันเติบโตสูงมาก แล้วสินค้ากลุ่มใหญ่เป็นสินค้าอุปโภคบริโภค ซึ่ง Unilever ถนัดอยู่แล้ว Lever ก็เลยลงไปศึกษาดูนะครับว่าอนาคตมันเป็นยังไงนะครับ ปรากฏว่าเข้าไปดูเนี่ยเจอ สอง รูปแบบ เป็นแบบ Single Level Marketing กับ Multi Level Marketing แต่พอดูเสร็จปุ๊บเนี่ย Lever พบว่า เอ็ม แอล เอ็ม หรือว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ย มันเป็น megatrend ของโลก มันมีโอกาสเติบโตสูงมากๆ Lever ก็เลยตัดสินใจนะครับ ตั้งใจจะเติบโต สอง เท่าด้วยธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม หรือ Network Marketing ทั้งโจทย์ต่อไปก็คือว่าแล้วเราจะเริ่มต้นที่ไหนกันดี เราก็มาดูยอดขาย ถ้าโตก็ต้องโตถึงจุดที่มันโตถูกไหมครับ ก็ปรากฏว่ายอดขายมันโตอยู่ในเอเชีย เอเชียมีประเทศให้เล่นอยู่สองประเทศ ก็คือญี่ปุ่นกับไทย ทำไมต้องไทย ญี่ปุ่นเขา big อยู่แล้วล่ะ เมื่อกี้บอกแล้วนะครับ เอาเอาเอาจากประเด็นก่อน ถ้าเป็น Unilever เนี่ยก็คือเสด็จพ่อรอห้าไปประพาสอังกฤษ เพราะเนี่ย Lever มาเป็นช่างทำสบู่ในสมัยเสด็จพ่อรอห้าก็เท่ากับว่าค้าขายกับเรามามากกว่า แปดสิบ ปีแล้ว ญี่ปุ่นเพิ่งเปิดประเทศหลังสงครามโลก แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยไอ้ตรงคำว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็คือฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์ก็คือ ฮอลันดา แสดงว่าค้าขายกับไทยมานานแล้วหรือยังครับ จากการเรียนสปชของเราประสบการณ์ของเราอ่าเรียนกันมานานแล้วนะครับ เพราะนี่เราเราค้าขายกันมานานแล้ว เพราะเนี่ยเรื่องของโรงงาน เรื่องของการรู้ผู้บริโภครู้จักดี ห้องแลบต่างๆสำนักงานใหญ่ พนักงานที่อยู่ในประเทศไทยเทียบกับญี่ปุ่น เราสู้ได้ เพราะเนี่ยนี่คือเรื่องใหญ่มากนะครับ ที่ Unilever Network ตัดสินใจเปิดธุรกิจเครือข่ายประเทศไทยประเทศแรกของโลกครับผม ฉะนั้น ที่ผ่านมานะครับ เราเองซึ่งเป็นคนไทยเนี่ยนะครับ ก็มักจะเกิดขึ้นด้วยคำนี้นะครับ เกิดอเมริกาโตญี่ปุ่น สุดท้ายปลายทางของโลกก็คือ ประเทศพวกเรานะครับ ในกลุ่มพวกเราเนี่ยนะครับ เพราะเนี่ยเราเป็น downline ของเขามาตลอด นี่คือโอกาสนะครับ ที่คนไทยจะเป็นต้นสายของคนทั้งโลกกับบริษัทอย่าง Unilever ครับผม อ่าโอเค ฟังแบบนี้ไม่สมัครก็ให้มันรู้ไปละนะครับ
ถ้าคุณรู้สึกชอบ ใช่ โดนใจ training ดีๆ และข้อมูลใหม่ๆจาก Winnership รีบกด subscribe กดสั่นกระดิ่งกันนะคะ ให้คอนเทนต์ดีๆจาก Winnership ถึงมือพวกเราทันทีทันเวลาค่ะ